ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือสอง ของร้านเคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันที่สองนะครับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับทางร้านก็จะทำคลิปเพื่อเป็นการอัปเดต รถไถรถเกี่ยวข้าวแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงภายในร้านนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ด้านหน้าก็ จะมีประมาณนี้ครับเริ่มต้นด้วยที่ รถไถคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้ยังอยู่นะครับเก็บงานเรียบร้อยราคาเบาๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับอุปกรณ์สองชิ้น แถมส่งฟรีไม่เกินสามร้อยกิโลเมตรนะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด รุ่นยอดนิยมนะครับ ราคาเบาๆครับไปใช้ใช้งาน ถัดไปตรงนู้นเป็นคูโบต้า ดี ซี หกแปด จี นะครับเป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับคันนี้ ติดจองไปแล้วลูกค้าอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับรออนุมัติธอสนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับคันนี้ก็เป็นรถเกี่ยวข้าวอีกหนึ่งรายการ ดี ซี หกแปด จี นะครับเพิ่งมานะครับแต่ว่าก็ไม่ว่างซะแล้ว ลูกค้าจากจังหวัดนครพนมครับโอนจองมาเลยวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกหนึ่งท่านครับรถเกี่ยวข้าวราคาเบาๆครับ สองแสนกว่าบาท ดี ซี หกแปด จี นะครับ รุ่น ยอดนิยมครับหกแปดเดี๋ยวนี้ ถัดมาตรงนี้จะเป็นรถไถคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ปี ห้าหกครับสภาพสวยเดิมยางเต็มๆสี่เส้นเลยสีเดิมทั้งคันเครื่องเกียร์ไม่เคยแกะนะครับ ตัวนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับใบดันผันหลังนะครับ อ่า สวยๆเดิมๆครับ ถัดมาจะเป็น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้ยังอยู่นะครับผม นะครับปีห้าสามนะครับเก็บงานเรียบร้อยคมใบดันใหม่เต็มเลยนะครับ ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมนะครับ ตัวนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ปีห้าสาม ถัดมาตรงนี้จะเป็นคูโบต้า แอล สี่สิบห้า นะครับสี่สิบห้าแรงคูโบต้าเก็บงานเรียบร้อยครับอ่ายางหน้าดอกสูงยางหลังเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ครับยางหลังจะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเพิ่มเติมเพราะว่าดอกเหลือน้อยตอนนี้อ่าเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับรถปี อันนั้นจะปีห้าหนึ่งนะครับคันนี้ ถัดมาจะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด ปีห้าสี่ครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับจัดไปครับราคานี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสองชิ้น ถัดมาจะเป็นตัวนี้ครับอ่า New Euro นะครับติดสติกเกอร์ New Holland ครับ Euro Euro Tag นะครับห้าสิบห้าแรงใบดันพันหลังครับ สองแสนเก้าพัน บาทครับ สองแสนเก้าพัน บาท นะครับอ่าถ้าซื้อวันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไปเลยครับผม <laughs> ราคาพิเศษครับวันฝนตก หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้ครับ จัดไปครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ อ่า ก็จะมีโรตารี่ใหม่นะครับ อ่า มีของ พี พี เค Farmtech นะครับ อ่า ก็แวะมาเลือกชมดู ถัดมาด้านในนะครับ ก็จะมียันมาสาม อ่า สี่สิบเก้า โทษทีไม่ใช่ สามเก้า อ่า อี เอฟ สี่เก้า นะครับ สภาพสวยๆครับ ยางหน้าใหม่เก็บสีสวยครับ ตัวนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถปี ห้าเจ็ด เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ สวยๆเลยครับคันนี้เครื่องนิ่มๆ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ปี ห้าเก้า นะครับ อ่า ตัวนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพสวยๆครับ อ่า มีคูโบต้า มียันมา แล้วก็มีนิวฮอลแลนด์นะครับ อ่า สีน้ำเงิน สามสีเลยครับ อยู่ตรงรุ่นนี้ ตรงนี้ด้วยกัน นิวฮอลแลนด์ ที ซี สี่สิบแปด อาร์ อ่า ตัวนี้ติดจองนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าจังหวัด อ่า โคราชนะครับผม จองเอาไว้รอเลิกครับ อ่า รอธกสด้วย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ถัดมาตรงนี้จะเป็นรุ่น M เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนะครับ เก็บงานเรียบร้อย อ่า ลูกค้าอำเภอหนองกี่ครับ อ่า จองเอาไว้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง รอธกสเช่นกันครับ ตรงนี้ธกสเยอะหน่อย อ่า ด้านหน้าร้านก็จะประมาณนี้ครับผม ถัดไปก็จะเข้าไปดูหลังร้านเลยนะครับ หลังร้านก็ช่องเก็บงานก็มีอยู่สามคันครับ ตอนนี้มี แอล สี่เจ็ด หนึ่งคันนะครับ กำลังรื้อครับ แอล สี่เจ็ด อ่า กำลังเช็ครั่วซึมครับ ก็จะเปลี่ยนซีลหน้าซีลหลังให้เรียบร้อยครับตอนนี้ แอล สี่เจ็ด สวยๆนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยแจ้งราคา ตัวนี้ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ กำลังเก็บงานนะครับ ตัวนี้ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู เอ็ม ห้าพัน นะครับ กำลังเก็บงานเช่นกันครับ สามคันครับ กำลังเช็คระบบอยู่ตอนนี้นะครับ อ่า มาก็มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะมีอยู่สองจุดนะครับ ตรงนี้ อ่า ด้านขวาแล้วก็ด้านหลังตรงนั้นเลย ยาวๆ อ่า เริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็จะมี ทาทา สองจุดสอง เครื่องดีเซลครับ อ่า มือแดงป้ายเดียวสภาพดีครับ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นนะครับ อ่า มีหลังคาพร้อมด้านหลัง แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เล่มทะเบียนพร้อม ถัดมา สี่เจ็ด นะครับ สี่เจ็ด ตัวนี้ปี ห้าห้า นะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด ปี ห้าห้า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผม แถมส่งไปดันพันหลังนะครับ เครื่องเกียร์ดี ตัวนี้พี่ใหญ่ เอ็ม เก้าพัน เอ็ม เก้าพัน นะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ เดี๋ยวเช็คระบบรั่วซึมไฟสีสันเก็บสีให้ใหม่ครับ แต่ว่าตอนนี้รอคิวก่อน อุปกรณ์สองชิ้น สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เช็คให้สวยไปเลย อ่าตัวนี้ สามสี่นะครับสามสี่คูโบต้านะครับแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับสองชิ้นเช่นกันนะครับ ราคาเบาๆครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ อ่า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ รอเก็บสภาพก่อนนะครับตัวนี้อ่าสภาพไม่สวยยังไม่แจ้งราคาดีกว่านะครับ ตรงนี้จะมีรถเทรลเลอร์นะครับซึ่งจะมี เทรลเลอร์มาใหม่สองคันครับสิบล้อนะครับอ่าส่วนสองคันตรงนี้ เป็นหกล้อเอาไว้ใช้งานนะครับอ่าใช้งานที่ร้านนะครับไว้ส่งบริการลูกค้า ส่วนสองคันตรงนี้ไว้ขายครับ อ่าสิบล้อหัวโปรเฟียฮีโน่ร้อยเครื่องยนต์ร้อยเจ็ดห้านะครับตัวนี้ อ่าแอร์หนาวทั้งคู่ครับแอร์เย็น นะครับไฟฟ้าครบครับ อ่ายางหน้าคันนี้ยางหน้าใหม่เลยนะครับ อ่ายางหน้าเพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆเลยนะครับ คัสซีใหญ่ครับ อ่าเป็นเทรลเลอร์หางปลาขึ้นขึ้นรถเกี่ยวนะครับสองคันนี้ นะครับ สิบล้อ อ่าตัวนี้หัวโปรเฟียนะครับเครื่องร้อยเจ็ดห้านะครับ อ่าไฟฟ้าเต็ม อ่าตัวนี้หัวสิงไฮเทคครับอ่าเครื่องร้อยหกแปดครับ อี เอช เจ็ดร้อย นะครับ ทั้งสองคันนะครับคันนี้ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับส่วนคันนี้ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาท นะครับพร้อมใช้เลยนะครับลูกค้าท่านใดที่ ใช้งานรถเกี่ยวใหญ่หรือว่า รถแมคโครก็ขึ้นได้นะครับ ก็แวะลองมาทดลองขับดูถูกใจค่อยว่ารายละเอียดครับราคา นะครับวันนี้ฝนตกแรงนะครับแฉะหน่อย ส่วนสองคันนี้ไว้ใช้งานนะครับขึ้นไปเคแทรกเตอร์ตัวนี้ไว้คอยบริการลูกค้านะครับผมไว้รับส่งใกล้ๆนะครับ ถัดมาจะเป็นรถเกี่ยวข้าว ดี ซี เจ็ดสิบ จี ปีห้าห้าครับเล่มทะเบียนพร้อมสภาพเดิมๆนะครับขายตามสภาพคันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าเครื่องเกียร์เดิมๆครับสีเดิมทั้งคันนะครับอ่าก็จะมี อ่าบุบบ้างบางจุดนะครับก็เก็บงานเพิ่มเติมราคาถือว่าถูกครับราคา สามแสน กว่าๆต้นๆเพราะว่า รถเกี่ยวเจ็ดสิบเนี่ยราคาก็จะอยู่กัน สามแสน ปลาย สี่แสน ต้นนะครับที่ขายกัน ตัวนี้ก็จะมีเครื่องอัดฟางสองตัวครับหนึ่งสามศูนย์พัดสีทองทั้งคู่สวยๆทั้งคู่ครับสองตัวนี้นะครับ อ่าตัวละ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาเลือกเอาครับพร้อมใช้เลยสวยๆเดิมๆรุ่นล้อลายนะครับ อ่าจุดตรงนี้เดี๋ยวเริ่มจาก อ่าตัวนี้แล้วกันด้านหน้าจะเป็น New Holland ตัวนี้ ที ที ห้าห้าเล่มปีห้าเก้าสภาพสวยเดิมนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ที ที ห้าห้า อ่าปีห้าเก้าครับเล่มทะเบียนครับคันนี้ อ่า New Holland บางคันก็จะไม่มีเล่มบางคันก็จะมีเล่มนะครับอ่า แต่คันนี้มีเล่มนะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ปีห้าหนึ่งครับสวยเดิมสีเดิมทั้งคันนะครับ เครื่องเกียร์นิ่มๆเหมือนกันครับตัวนี้ อ่าสามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทใบดันผันหลัง นะครับ New Holland ตัวเล็ก สามสิบแปด ครับ ที ซี สามแปด อาร์ นะเดี๋ยวติดใบดันให้นะครับใบดันผันหลังนะครับอ่าเก็บงานให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราแจ้งราคาแล้วกันเนาะเดี๋ยวติดใบดันทำสีก่อน ตรงนี้เป็น เอ็ม เก้าห้า ครับ เอ็ม เก้าห้า ลูกค้าถามมาเยอะมากเลยคันนี้ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ครับปี ห้าหนึ่ง ครับเล่มทะเบียนพร้อมยางดีสี่เส้นเครื่องนิ่มๆเลยครับรีวิวเดี่ยวไปแล้วเมื่อเช้า สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทอุปกรณ์ใบดันผานเจ็ดแล้วก็แถมพันสามตัวเหลืองอีกหนึ่งตัวเลยครับวางอยู่ตรงนู้นนะครับเป็นสามชิ้นเลยครับราคาเบามากเลยครับตัวนี้ เอ็ม เก้าห้า นะครับโทรด่วนเลยครับท่านใดสนใจรถเครื่องดีครับ อ่าเครื่องดียางดีเกียร์ดีครับไปลุยงานเลย นะครับ อ่า แอล สามสี่ เดี๋ยวเราเก็บสภาพก่อนนะครับ เอา สามสี่ เก็บสภาพสวยเลยแล้วกันราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับเก็บสวยทั้งคันนะครับยางหน้าใหม่นะครับยางหลังดอกสูง นะครับหลังคงราคาแตกๆกันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ อ่าเช็คระบบเหมือนคันข้างหน้านะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์สองชิ้น ส่วน เอ็ม ห้าพัน จอดอยู่ตรงโน้นนะครับเอาราคาเก็บงานเลยแล้วกันนะครับยางหน้าใหม่ยางหลังดอกสูง อ่าเช็ครั่วซึมไฟสีสันหลังคาใหม่อุปกรณ์สองชิ้นใบดันผ่านหลัง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับนะครับ อ่าประมาณนี้ สุดท้ายท้ายสุดตรงนู้นก็จะเป็น แอล ห้าสิบ นะครับจอดเดี่ยวอยู่ในโรง ตรงนู้นปีห้าเก้าสวยเดิม ได้ยางใหม่สี่เส้น สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับอุปกรณ์สองชิ้น ขับรถสวยครับตัวนี้สวยเดิมๆเลย นะครับ อ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันสวยยังอยู่จอด เก็บไว้ด้านหลังครับยางใหม่ๆสี่เส้นเลยนะครับ อ่าเป็นคันสุดท้ายในร้านนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับอ่าลูกค้าที่อะไรอ่าที่ท่านใดที่กำลังมองหารถไถคูโบต้ามือสองหรือว่าค่ายอื่นนะมี New Holland มียันมา นะครับมีคูโบต้ามียูโรแท็กนะครับเอาไว้คอยบริการลูกค้านะครับอ่าท่านใดสนใจก็แวะเวียนมานะครับอ่ามา ทดลองขับมาเยี่ยมชมดูนะครับถูกใจข้างในค่อยคุยรายละเอียดนะครับอ่าประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่ยินดี ให้บริการฝากเอาไว้ ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ